สวัสดีค่ะพวกเราบัต
ไม่ค่ะเออมาเต้
อันนี้ใครคะ
เออ
อันนี้เบสในช่อง Butter House นะคะวันนี้มีวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ
อ่า
ก็ให้
กินมากอะไรวันปี วันนี้วันปีใหม่แล้วทุกคน
Five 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 five.
Happy Christmas นะคะ
คิว นี่นะทุกคนเราสั่งเราสั่งเป๊ปซี่จากพิซซ่าฮัทนะทุกคน
เอ้ยปีใหม่ไม่ใช่คริสต์มาสหรอ นี่นะทุกคนเป็นไส้ฮาวายเอียนนะ
เหี้ย ทุกคนขอโทษที่คำหยาบคายนะทุกคน
A few moments later.
ทำ challenge ห้ามขำ
ทำคำนะคะเอาว่า
<laughs> เราจะดู
อย่า เอาเว้ย เอาเอาเอา เฮ้บอมยิ้มหน้าจ้ะ อะโดนตีอ่ะตัว โดน
แต่เพิ่งนะทุกคนยังไม่ได้ดูนะ
ยังยัง
ยัง
ยัง สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมึงนะ จะบอกว่า Happy New Year ใช่ไหมวะ นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้สวัสดีค่ะพวกเรามา
สวัสดีค่ะ เว้ย
มาเต้าอันนี้เราจะหนึ่งสองสาม สองสาม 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 Happy New Year ไม่จุดวะเดี๋ยว
เบสอย่าหันมาทางนี้อย่าไป
เอาเลยเอาเลย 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 เอาเลยเอาเลย
เอาเขาเดาก่อนปีนึงมี เชี่ยเชี่ยทุกคน
สิบห้า อย่างนี้อันนี้ในเครื่องเบสแล้วเครื่องกูเปิดเวลา
ได้นะ
เอาเอาตรงไฟดิตรงไฟดิมาตรงไฟดิ
ทุกคนคะ
ทุกคนตอนนี้
อีกแค่สิบห้าวิเท่านั้น
แป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวเท่านั้น บ๊ายบาย
ได้ดี ลงห้องไหนเอาเตอร์
เฮ้ยเอาชีวิตไปเอาชีวิตไปวันนี้เราส่ง
อันนี้กลับบ้านแล้วก็เลย
ทีมงานบัตเตอร์เฮาส์กลับแล้วนะจ๊ะคนนี้
คือบอกก่อนเนาะ คือบอกก่อนเลยว่า
กลับกรุงเทพจ้ะ
ไม่ไม่คือบอกก่อนเลยนะว่าช่อง Water House อ่ะจะลงคลิปนานๆทีเนอะแต่ว่า คืออยู่คนละที่กันนะคือเนี่ยตัวเออเองอ่ะอยู่กรุงเทพแต่ตัวเบสอ่ะเอ้ยเออเองอยู่ชัยภูมิเบสอยู่กรุงเทพซึ่งมันถ่ายคลิปกันไม่ได้เบสจะกลับมาช่วงแบบวันหยุดหรือไม่ก็เทศกาลซึ่งมันก็จะนานหน่อยก็เลยมีเวลาแต่ว่าจะพยายามทำให้ได้เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็พวกเรา
บัตเตอร์เฮาส์
Butter เออเออจะถือให้มา
นะ
Butter House เอ้ยเอา Butter House ดิ
อ่ะ
มา Butter
บัตเตอร์เฮาส์
ทุกคนแต่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วจะกลับมาอีกทีช่วงสงกรานต์แล้วทุกคน บ๊ายบาย บาย เจอกันสงกรานต์ แค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย